แต่งกันแล้วแต่งกันแล้วนี่ไง
นะ เอาหน่อยได้ไหม
เอาสักหน่อยเลย
จำใจอดอยาก
จำใจอดอยากใช่
โอเคจำใจอดอยาก เอาพี่เก่งมา
สุดละกรรมช้ำตมระบมอุลา หนีเมียแอบมาเที่ยวผับบาร์ลื่นลมเรียกสาวสาวนั่งคอเข้าหวังเชยชมจูบปากจับนมหวังจะชื่นชมลดลักในกาม ไม่เคยกลัวโลกร้ายทำลายบ้านเมือง ชาวบ้านโกรธเคืองโรคโควิดหนักหนา ไม่เคยคิดจะกักตัวเขาว่ามาความเงียนบังตา ชาวบ้านนี่นาต้องมารับกรรม รอบหนึ่งรอบสองมาม่าไข่เจียวทุกวัน รอบสามนี้นั้นมึงแจกขันให้กูมา นั่งคุณคิดนั่งพินิจพิจารณา ขันใบนี้นา มึงให้กูมาขอทานหรือไง โควิดรอบสามลุกลามกันไปทั่วเมือง ชาวบ้านคุณเคืองนักการเมืองมามา เที่ยวไม่คิดเสือกไปติดโควิดมา ชาวบ้านนี่นาเดือดร้อนทั่วหน้าตายหาเพราะมึง รอบหนึ่งรอบสองมาม่าไข่เจียวทุกวัน รอบสามนี้นั้นมึงแจกขันให้กูมา นั่งคุณคิดนั่งพินิจพิจารณา ขันใบนี้นะ มึงให้กูมาขอทานหรือไง โควิดรอบสามลุกลามกันไปทั่วเมือง แสนจะขุ่นเคืองนักการเมืองมามา เที่ยวไม่คิดเสือกไปติดโควิดมาชาวบ้านนี่นาเดือดร้อนทั่วหน้าตายหาเพราะมึง เงินก็ไม่ได้
เราจะเอาอะไรมาให้ล่ะ
มึงเสือกแจกขันให้กูมาอีก
เอาทำอะไร
เอามาเอามาขอทานนะแดง
เอาทำอะไรโอ้โห รวยชิบหายเลยทีเนี้ยโอ้โห เซ็งจิตเด้อ